เวลาผมขัดน้องใหม่เหมือนขัดหัวใจตัวเองเลยมันทำไม่ได้มันทำไม่ได้ทำไม่ได้จริงขัดใจแฟนเหมือนขัดใจตัวเองเต๋อฉันทวิตยอมรับค้างรักใหม่ดาวิกาหนักมากถึงขนาดไม่กล้าขัดใจแฟนสาวอยากให้ทำอะไรทำให้หมดฝ่ายหญิงชอบเล่นติ๊กตอกทำคอนเทนต์สนุกสนุกงานนี้ก็ต้องเอาใจเขารวมแจมด้วยทุกอย่างเราเลยได้เห็นโมเมนต์ความค้างรักของเต๋อใหม่ผ่านคอนเทนต์น่ารักน่ารักแบบนี้อยู่บ่อยทีเดียวค่ะตูสบู่ให้กันไหม

แต่กว่าจะมีคลิปน่ารักน่ารักแบบนี้หนุ่มเต๋อก็ขอเล่าประสบการณ์ว่าครั้งหนึ่งนั้นเคยปฏิเสธสาวใหม่มาแล้วหลังจากที่ฝ่ายหญิงขอให้ทำคอนเทนต์เต้นด้วยกันแต่หลังจากปฏิเสธไปบรรยากาศรอบตัวก็เปลี่ยนเหมือนมีมวลอะไรบางอย่างสุดท้ายก็แพ้ภัยตัวเองยอมออกมาเต้นกับฝ่ายหญิงในวันรุ่งขึ้นพร้อมกับหยอดคำหวานขัดใจน้องใหม่ก็เหมือนขัดใจตัวเองแบบนี้มันทำไม่ได้แถทั้งทางรักทั่งทั้งเธอคนจะบอกว่าอวดจริงๆไม่ได้อวดแต่มันคือความจริงเป็นความสุขจริงๆมันคือ สุข,ขีนิรัน์โอ้โหค้างรักขนาดนี้เป็นใครก็ต้องยอมแล้วจริงๆละค่ะผนก็จะบอกเอออดอวดอวด,อวดจริงๆมันไม่ได้อวดมันคือความจริงมันคือสุข,ขีนิรัน์ <c oughs> <c oughs> ความคั่งรักของนุ่มเตยยังไม่หมดเท่านี้พอด้วยความที่มีแฟนสาวสวยราวกับนางฟ้านุ่มเตยก็ขอชมแบบไม่ขาดปลาแถมยังเป็นตากล้องประจําตัวคอยแชปภาพสวยๆของสาวใหม่มาให้แฟนๆได้กรี๊ดกันอยู่เสมอแปลว่าบางลุกนั้นจะเซ็กซี่ขยี้ใจทาเอาเจ้าตัวถึงคันหวงหนักมากแต่ยังไงก็ต้องยอมไม่ใช่แค่นั้นเพราะนุ่มเตยนั้นยังเสิร์ฟคำหวานบอกรักไฟหญิงทุกวันจนสาวใหม่ก็ต้องขออวดกันสักหน่อยอวยโยศให้เป็นสุดยอดแฟนกันไปเลย เขินไปแล้วทุกทุกวันป้าหรือแล้วอ่ะปวดรืแล้วหรือว่ แถมยังดูแลดีเทคแคร์ทุกเรื่องไม่ว่าจะไปที่ไหนทําอะไรผ่านไปก็จะมีผู้ชายคนนี้คอยซัพพอร์ตอยู่เสมออย่างช่วงที่สาวใหม่ป่วยกระทันหานเธอก็เคยออกมาเล่าให้ฟังว่ามีเตอ๋อชันทวิตคอยดูแลไม่ห่างทั้งยังไม่เคยดูเธอเลยสักครั้งแม้จะมีแกล้งกันบ้างแต่ก็เป็นสีสารให้กับความรักได้เป็นอย่างดีทีเดียว,วทานข้าวค่ะลุงพามาดินเนอร์ที่ The Cooperative ความรักของเตอ๋อและใหม่เริ่มต้นความรู้สึกดีๆหลังจากที่ทั้งคู่นั้นเจอกันในกองละครเรื่องชายม่จิงหญิงแท้เมื่อช่วงปี2561้วยความขี้เล่นของเตอ๋อบวกกับความสดใสน่ารักของสาวหม่ทําให้ทั้งคู่นั้นจุดสปาก,กรักกันได้ไม่ยากจนในที่สุดทั้งคู่ก็คบหากันอย่างเป็นทางการและสัจสัมพันธ์กันมาอย่างยาวนานถึง6ปีเลยทีเดียว ความหวานข nah องค pues ู่นี <tr <tr ้ไม่เคยลดลงเลยตั้งแต่คบกันมายิ่งนานวันก็ยิ่งมีแต่ความรู้สึกดีๆให้กันเสมอเรียกได้ว่าต่างคนต่างข้างรักกันสุดๆอย่างสาวใหม่เองที่แม้จะเคยร่วมงานกับศิลปินชื่อดังขวัญใจแฟนๆทั่วโลกอย่างหนุ่มมาร์กต้วนจากกอรเซเวนแต่เจ้าตัวก็พูดได้เต็มปากว่าไม่เคยหวั่นไหวเพราะเธอนั้นมีคนในใจอยู่แล้วนั่นเองเรามีพี่เต๋อไงาาเออนาคือเพื่อนแบบตัวจริงอยู่ตรงนี้ แต่สิ่งที่หลายคนอยากจะได้ยินมากที่สุดก็คงจะเป็นข่าวดีเพราะตอนนี้ความรักของทั้งคู่ก็เตรียมเข้าสู่7ปีแล้วซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นเลขอาถรรพ์ว่าใจความสัมพันธ์กันไปหลายคู่แม้ว่าก่อนหน้านี้เต๋อและใหม่จะมีข่าวลือออกมาบ่อยๆว่ามีลุ้นถูกไฟชายเปลี่ยนคู่ข่าวขออย่างโมเมนท์ที่ทําเอาฮือฮากันกลางวงสัมภาษณ์เมื่อนุ่มเต๋อแกลง้งเซอร์ไพรส์จากคู่ข่าวขอสาวใหม่แต่งงานเล่นเอาไฟยิงนั่นอึง้งน้ําตาเกือบไหลเลยทีเดียวอ๋อเด็ไม่เซอร์ไพรส์อ่า

สุดท้ายทางครูก็ปฏิเสธโดยสาวใหม่เองก็บอกว่าส่วนหนึ่งก็คือผู้จัดการอย่างพี่ก้าที่ขอไว้ว่ายังอยากให้โฟกัสเรื่องงานในช่วงนี้ไปก่อนถึงขนาดที่บอกว่าถ้าหนุ่มเตอ๋อเตรียมคุกเขา่เขาขอแต่งงานเมื่อไร่พี่ก้าก็เตรียมสไลด์เข้าไปตัดขาในทันทีถ้าสมมติเริ่มคุกบเขาเขาเข้าตัดขาเลยหนูโอเคู่แล้วแต่ว่าทางผู้จัดการยังอยากให้ทํางานอยู่ส่วนเรื่องอาถรรพ์เจ็ดปีนั้นหนุ่มเตอ๋อเองก็เคยเออกมาเผยว่าสาวใหม่เองก็มีกลัวเลขเจ็ดอยู่เหมือนกันแต่ส่วนตัว เขานั้นมองว่าทั้งสองคนเป็นคนที่แสดงความรักกันมาตลอดถ้าบอกรักก็บอกรักกันทุกวันอยู่แล้วก็พยายามจับมือพากันไปโน่นนี่อะไรที่สาวใหม่ชอบก็พยายามทําให้เลขอถาถรรพ์ห้าปีเจ็ดปีสําหรับเขาจึงไม่มีผลอะไรทุกวันนี้โอกาสที่จะทะเลาะก,กันก็หน่อยมากๆไม่ค่อยมีเรื่องให้ทะเลาะก,กันแล้วเพราะต่างคนก็ต่างรู้จักกันแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์ู้แล้วว่าอะไรที่เขาไม่ชอบอะไรที่เราไม่ชอบมันจะก้าวข้ามผ่านสิ่งที่ทําให้เกิดปัญหาได้เรียกได้ว่าตอนนี้ทั้งคู่รู้ใจกันเปรียบ เหมือนเป็นคนเดียวกันเป็นแล้วล่ะค่ะเธอไม่เรียนมาปะทำไมอะเสี่อยออกตู้โทรศัพท์บอกแม่ว่าเจนเนื้อคู่ละมยู่เล่นตัวเสียงอย่างีวมรูมม่เรื่อง <laughs> ส่วนเรื่องแพนแต่งงานนุ่มเตยเองก็บอกว่าอีกสักพักตอนนี้ก็รอไปก่อนถ้ามีเดี๋ยวจะบอกวันเกิดที่ผ่านมาก็หวานกันไปนิดหน่อยเวลาที่ตนอยู่กับไฟยิงทุกวันก็มีความสุขมาก,มากเวลามีกิจกรรมเวลาไปเที่ยวเราได้อยู่ด้วยกันเขาก็รู้สึกสบายใจมีความสุขทุกครั้งตนก็จะรู้สึกดีที่มีสาวใหม่อยู่ด้วยเรียกว่าการเวลาไม่ได้ทําให้ความรักของทั้งคู่จืดจางลงไปเลยล่ะค่ะเพราะนุงเตอเองก็ยืนยันว่าเจ้าสาวของเขานั้นคือสาวใหม่คนเดียวเพียงเท่านั้นพร้พอมมาตลอดแต่อยาก ได้เวลาที่แบบเหมาะสมแล้วก็ดีที่สุดครับคุณเจสาวเราก็คือใหม่ดาว,วิกาเท่านั้นครับแต่จะถึงวันนั้นเมื่อไหร่ก็ต้องมารอรดนไปพร้อมๆกันละคะ